จากความตั้งใจของมูลนิธิศูนย์สารสนเทศเครือข่ายไทย ที่ต้องการให้ครูไทยใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือสร้างสรรค์การเรียนรู้ จึงเกิดเป็นโครงการเว็บครู ดอทไทย เพื่อให้คุณครูทั่วประเทศมีเว็บไซต์ของตนเองภายใต้ชื่อโดเมน ดอทไทย และ ดอททีเอช จากแรงบันดาลใจของครู จึงเกิดการต่อยอดเป็นเว็บนักเรียน ดอทไทย เพื่อให้นักเรียนทุกคนมีเว็บไซต์ อีพอร์ตโฟลิโอ ของตนเอง ภายใต้ชื่อโดเมนที่แทนความภาคภูมิใจ
ก็คือออกไอเดียร่วมกันก่อน ออกไอเดียร่วมกันก่อนว่า เวลาที่เราทำ portfolio นักเรียนรู้จะรู้อะไรบ้าง ว่าเราจะต้องทำยังไง แต่ละคนก็คือเราจะมีการสำรวจ มันก็จะเป็นมุ่งไปในลักษณะของเฉพาะของแต่ละคน แต่ละคณะที่ตัวเองหวังที่จะเข้าไปเนาะก็วาง step การสอนจากการเริ่มจดโดเมน แล้วก็มาให้นักเรียนทำเว็บไซต์พอทำเว็บไซต์เสร็จก็มาเชื่อมโดเมน ได้สมบูรณ์ออกมาเป็นไปตามขั้นตอนของเรา มีนักเรียนคนหนึ่งได้มาคุย ตัวเขาสนใจเรื่องของเว็บไซต์อยู่แล้ว เขาอยากมีเว็บไซต์ ตัวเขาทำยูทูบเบอร์แล้วเขาก็อยากจะมีเว็บไซต์ที่ใส่อะไรที่ที่เขาทำ
เว็บนักเรียน ดอทไทย เปิดโอกาสให้เยาวชนไทยได้สร้าง อีพอร์ตโฟลิโอ อย่างมืออาชีพ แสดงผลงานการเรียนรู้และความสามารถ ภายใต้ชื่อโดเมนของตนเอง ที่เป็นเอกลักษณ์และน่าเชื่อถือกว่าเดิม เพราะพอร์ตไม่ควรเป็นแค่แฟ้มผลงานกระดาษอีกต่อไป แต่ควรเป็นตัวตนดิจิทัลที่เป็นของเราอย่างแท้จริง
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอดิศรอุดมสาลีนะครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสามครับโรงเรียนสตรีนครสวรรค์ สายการเรียนวิทย์คณิตคณะที่ผมอยากจะเข้านะครับ เป็นวิศวกรรมไฟฟ้า สาขาไฟฟ้ากำลัง มหาวิทยาลัยที่อยากเข้าเนี่ยจะเป็นพระจอมเกล้าคุณทหารลาดกระบัง ลองคิดว่าเราอยากเข้ามหาวิทยาลัยที่สำคัญคือรอบ portfolio ครับ ถ้าเรามา adapt ทำเป็นเว็บไซต์อะครับ มันก็สามารถมาบอกเราได้ว่าเรามีผลงานด้านนี้ด้านนี้ แล้วก็อีกด้านนึงก็คือด้านทำเว็บไซต์อะครับ ชื่อ ดับเบิลยู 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 ดอท อดิศร ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ครับ อดิศรเป็นชื่อผมครับ
ก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองก็ดูดูแบบมีดูเท่ครับมีชื่อเว็บไซต์ของตัวเอง
โครงการเว็บนักเรียนไทยที่โรงเรียนเอามา ดำเนินการจัดการเรียนการสอน ข้อดีสถานศึกษาได้มีหลักสูตรที่เป็นมาตรฐาน แล้วก็นักเรียนเนี่ยสามารถใช้ออนไลน์ได้จริง แล้วก็นักเรียนได้ทำเว็บไซต์จริง เผยแพร่ได้จริง แล้วก็นักเรียนเนี่ยสามารถเก็บผลงานของนักเรียนในรูปแบบของ portfolio ออนไลน์เพื่อยื่นเข้ามหาวิทยาลัยได้ ถามว่านักเรียนได้อะไรบ้างจากโครงการเว็บนักเรียนไทย อย่างแรกนักเรียนเนี่ยได้เกิดการเรียนรู้จริงๆในการเขียนเว็บและออนไลน์เว็บจริงๆ สามารถประยุกต์ใช้ในเรื่องของ domain name การประยุกต์ใช้ในเรื่องของการพัฒนาเว็บไซต์ และคุณครูก็ชี้แนะแนะนำนะครับแนวทางในการพัฒนาเว็บไซต์หลากหลายรูปแบบนะครับ
จากครูผู้จุดประกาย สู่ศิษย์ผู้สร้างสรรค์อนาคต มูลนิธิศูนย์สารสนเทศเครือข่ายไทย จึงจัดทำหลักสูตรเว็บนักเรียน ดอทไทย เพื่อให้โรงเรียนทั่วประเทศนำไปสอนและต่อยอดให้เด็กๆ ได้มีเว็บไซต์เป็นของตัวเองอย่างภาคภูมิใจ สนใจนำหลักสูตรไปสอน ติดต่อได้ที่เว็บไซต์ เว็บนักเรียน ดอทไทย